สำหรับคนที่ใช้ Windows 11 และอยากจะปิดไม่ให้มัน Auto Update นะครับทำได้ง่ายๆ ปิดได้ถาวรตามคลิปนี้เลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆ กดที่แว่นขยายทางด้านล่างขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า Service ครับผมในช่อง Search ตรงนี้นะ มันจะขึ้นเจ้าแอปตัวนี้ขึ้นมาที่เป็นรูปฟันเฟือง 2 อันเนี่ย หรือใครจะกดที่ปุ่ม Windows ทางด้านล่างก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า Service เหมือนกันครับผมมันก็จะขึ้นเหมือนกันแบบนี้ จากนั้นเมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมขยายนิดนึง ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาเลยครับผม มันจะอยู่ทางด้านล่างๆนะครับคำว่า Windows Update นะครับ นี่อันนี้เลย ให้เราดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ แล้วก็ในส่วนของ Startup Type ตรงนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้ให้เพื่อนๆกดลงมา และเลือกเป็น Disable ครับผม แบบนี้ แล้วก็กดไปที่ปุ่ม Apply ทางด้านมุมขวาล่าง1ที จากนั้นตรงนี้เราก็กด Stop ด้วยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆสังเกตที่แถบทางด้านบนตรงนี้นะครับ ให้กดไปที่แถบ Recovery ครับผม ในส่วนของ First Failure ตรงนี้นะครับ ทางด้านขวาเนี่ยให้เพื่อนๆกดลงมา และเลือกเป็น Take No Action นะครับ แบบนี้ จากนั้นก็กดไปที่ปุ่ม Apply อีกรอบหนึ่งครับผม แล้วก็กดไปที่ปุ่มโอเคได้เลย แล้วก็ปิดหน้านี้ไปได้เลย ต่อมานะครับ ให้เพื่อนๆไปที่แว่นขยายเหมือนเดิม หรือว่าไปที่กดที่ปุ่ม Windows ขึ้นมาก็ได้ครับ และพิมพ์ไปว่า gpedit นะครับ คำนี้นะที่ขึ้นอยู่กลางจอเลย มันจะขึ้นตัวฟันเฟืองตรงนี้นะครับ edit group policy นะครับ ตรงนี้ หรือถ้าเกิดใครพิมพ์คำนี้ไม่ขึ้น ลองพิมพ์คำว่า group ดูครับผม แบบนี้ เขาจะขึ้นตัวนี้มานะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปได้เลย ในส่วนของหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมขยายออกมาในส่วนของตรงนี้ ให้เรากดไปที่เมนู Admin ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Computer Configuration นะครับ ตรงนี้นะ ตรงที่ลูกศรชี้เลย และเมนูเขาจะแตกขยายขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปในส่วนของ Windows Component ครับผม ให้ขยายออกมานะครับ เขาจะมีเมนูยาวขึ้นมาแบบนี้เลยนะ ให้เราเลื่อนลงมานะ ในส่วนของ Windows Update ทางด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนๆกดขยายออกมาได้เลย และเขาจะมีเมนูหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Manage End User Experience นะครับ ตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆคลิกลงไปที่เมนูนี้ได้เลยครับผม และทางด้านขวาเขาจะเปลี่ยนหน้าตาเมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดไปที่ Configure Automatic Update ตรงนี้ครับ ให้ดับเบิลคลิกขึ้นมาได้เลย แล้วก็ในส่วนของทางซ้ายมือตรงนี้ ตรงที่ลูกศรชี้ให้เรากดไปที่คำว่า Enable ครับผม อันที่2นะครับ นับจากด้านบน จากนั้นในส่วนของช่องสี่เหลี่ยมทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดลงมา และเลือกเป็น Notify นะครับ หรือว่าอันแรกเลยแบบนี้นะ จากนั้นกดไปที่ปุ่ม Apply ทางด้านมุมขวาล่างครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคไป1ที แล้วก็ปิดหน้านี้ไปเลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเนี่ย Windows 11 จะไม่มาอัปเดตรบกวนใจเพื่อนๆอีกแล้ว ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ